ขอนอบน้อมแด่อ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าขอนอบน้อมพระธรรมขอนอบน้อมพระอาเอสยสมเจ้ากราบสวัสดีคุณบิดานมดาคุณครูบาอาจารย์และต้นแบบสีลด้วยความเคารพและสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมุตุทุกท่าน สังยุตตนิกายสลายตนวัฏมิจฉาลสูตรหกสิบหกพระนครสาวัตถีครั้งนั้นเลย ท่านพระมิกชาละเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่พระองค์ตรัสว่า ผู้มีปกติอยู่ผู้เดียวผู้มีปกติอยู่ผู้เดียวฉันีีด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค้าภิกษุจึงชื่อว่ามีปกติอยู่ผู้เดียวและด้วยเหตุเพียงเท่าไรภิกษุจึงชื่อว่าอยู่ด้วยเพื่อนสอง พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระนิชชาละธรรมรมที่จะพึงรู้แจ้งด้วยใจอันน่าปรารถนาน่าใครหน่าพอใจให้เกิดความรักชักให้ใครชวนให้กำหนัดมีอยู่ถ้าภิกษุยินดีกล่าวสรรเสริญ หมกมุ่นธรรมรมนั้นอยู่เมื่อเธอยินดีกล่าวสรรเสริญหมกมุ่นธรรมรมนั้นอยู่ย่อมเกิดความเพลิดเพลินเมื่อมีความเพลิดเพลินก็มีความกำหนดกล้าเมื่อมีความกำหนัดกล้าก็มีความเกี่ยวท้องดูกระนิชชาละภิกษุผู้ประกอบด้วยความเพลิดเพลิน และความเกี่ยวข้องเราเรียกว่าผู้มีปกติอยู่ด้วยเพื่อนสองดูกระมิชชาละภิกษุผู้มีปกติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ถึงจะเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าหญาและปาา่าไม้ เงียบเสียงไม่อื้ยึงปราศจากลมแต่ชนเดินเข้าออกควรเป็นที่ประกอบกิจของมนุษย์ผู้ต้องการสัดสมควรเป็นที่หลีกเล้นอยู่ก็จริงถึงอย่างนั้นก็ยังเรียกว่ามีปกติอยู่ด้วยเพื่อนสอง ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะผู้นั้นยังมีตัณหาเป็นเพื่อนสองเขายังละตัณหานั้นไม่ได้ฉะนั้นจึงเรียกว่ามีปกติอยู่ด้วยเพื่อนสองการสมัยในพระองค์ทรงประทับ เชตตะวันนับอนาถบินธิกะถวายไทยสาวถีนามเรืองเมืองสิวิไลสวนไม้ใหญ่ให้ร่มรื่นชื่นร่มเย็นรารบธรรมนำภิกษุสู่การให้ทำองค์ไทยในสัตว์จริงสิ่งสู่เห็น ทำปฏิบัติขัดเกล้าจิตสถิตเย็นทำสู่เห็นเย็นสู่ผู้แจ้งมีมิชชาละอะอธิว่าพระบาทได้กราบคูณไทยพระองค์ผู้ทรงสีด้วยเหตุใดภิกษุให้ผู้เดียวมี โรธทรงชี้ข้าพระองค์ประสงค์ธรรมด้วยเหตุใดผู้ใครอยู่สู่เพื่อนสองทั้งตนครององค์เดียวไม่เที่ยวลำทำประพฤติยึดหลักจลักแจ้งธรรม ทำสู่นำตามก mm ิดประสงค์มีด nah, ูกระภิกษุทั้งหลายให้ทำสู่ได้ให้กำหนัดจัดสู่นี้เธอทั้งหลายกำหนดรู้สู่ธรรมมีไม่ยินดีสรรเสริญเพื่อเพลินรม ใจนั้นใช้ธรรมารม์ชมสรงอยู่ใจนั้นสู่เลิศเพลินสรรเสร,ริญพรำใจนั้นจัดกำหนัดให้ยังไปตามใจนั้นนำกำหนัดจัดเลิดเพลินธรรมารงไปกำหนัดจัดทรงสู ยินดีอยู่สู่ธรรมนำส,สันเสริญแม้เดียวอยู่สู่ใครไปเลิดเพลินเห็นเจริญเลื่อนสองคล้องด้วยใหญ่พิกสุอยู่สู่ป่าเขาเนาเงียบนั้นใจนั้นท่านรันส่งหา พาออกให้อยู่องค์เดียวยังเที่ยวหาทำมารมไปเลิดเพลินให้ในกำหนักจับสององค์